สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง สามสิบสาม แห่งทั่วประเทศขณะนี้มีปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยามีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งยังคงมีการระบายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรตามปกติ ด้านแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝน เนื่องจากในช่วงต้นฤดูฝนจะมีปริมาณน้ำในเขื่อนมากที่สุด โดยที่ระดับน้ำจะไม่ต่ำกว่าเส้นต่ำสุดของการเก็บกักน้ำในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นจะระบายน้ำตามความจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค รวมทั้งจะใช้เครื่องมืออาทิอาคารชลประทานต่างๆ ในการบริหารจัดการน้ำท่าในลำน้ำเพื่อยกระดับน้ำเข้าสู่ระบบส่งน้ำในพื้นที่เกษตร สำหรับในช่วงปลายฤดูฝน ซึ่งอาจมีฝนตกมากในช่วงท้ายเขื่อน ก็จะมีพื้นที่ที่หน่วยงานราชการได้ไปขุดลอกแก้มลิงขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ในการรองรับน้ำที่ไหลลงมา เพื่อชะลอน้ำในช่วงปลายฤดูฝน เพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ได้
การระบายก็ยังระบายเท่าที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค นะครับ แล้วเราจะใช้เครื่องมือเช่นพวกอาคารชลประทานต่างๆ บริหารจัดการน้ำในน้ำท่าในลำน้ำเพื่อที่จะอัดทดหรือว่ายกระดับน้ำเข้าสู่ระบบส่งให้พื้นที่เกษตรกรอย่างไร สำหรับถ้าปลายฝนมีฝนตกมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าตกท้ายเขื่อนนะครับ ก็มีพื้นที่ที่ทาง หน่วยราชการนะครับ เข้าไปขุดลอก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มลิงขุดลอกลำน้ำแม่น้ำต่างๆ ก็สามารถที่จะชะลอน้ำไว้ในช่วงปลายฤดูฝน เพื่อป้องกันของของการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ได้นะครับ
ขณะที่สถานการณ์ฝนตกนั้นพบว่ามีฝนตกกระจายทั่วทุกภาคของประเทศ โดยจังหวัดน่าน กาฬสินธุ์ ตราด มีปริมาณฝนตกสูงถึง หกสิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มมากขึ้น อย่างเขื่อนสิริกิติ์ที่มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนวันละเกือบ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร โดย เจ็ด วันที่ผ่านมามีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ต่างจากเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นเขื่อนสำคัญ และมีความเชื่อมโยงในหลายพื้นที่ที่ยังอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วง เนื่องจากยังไม่มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนกรมชลประทานจึงได้ลดการระบายน้ำลง จากเดิมระบายน้ำวันละ สี่จุดห้า ถึง ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เหลือเพียงวันละ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร โดยจะเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์อีก ห้าแสน ลูกบาศก์เมตร ชดเชยการลดการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพล เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับภาพรวมทั้งระบบ
คือเรา ลดการระบายน้ำลงนะครับ แต่ก่อนนี้ระบายวันละ สี่จุดห้า ถึง ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้เราก็ลดเหลือ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่ในการลดนั้นก็มาเพิ่มทางสิริกิติ์ครับ สิริกิติ์ก็ระบายเพิ่มอีก ห้าแสน นะครับ เพื่อที่จะชดเชยจากการลดทางฝั่งภูมิพลลง เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบกับภาพรวมทั้งระบบครับ ก็เป็นวิธีการจัดการว่าทำอย่างไรจะรักษาปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลในช่วงนี้นะครับไว้ให้มากระบายน้อยโดยไม่มีผลกระทบกับพื้นที่ด้านท้ายนะครับผม
<laughs> รองอธิบดีกรมชลประทานยังคาดการณ์ว่าภาพรวมปริมาณฝนทั่วประเทศในปีนี้จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยในช่วงเดือนมิถุนายนจะมีปริมาณฝนตกอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ฝนจะทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ต่อเนื่องเดือนกรกฎาคม และจะมีปริมาณฝนคงที่ในช่วงปลายฤดูฝน ช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม ทั้งนี้ในช่วงฤดูฝนอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกในที่ลุ่ม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ดังนั้นจึงได้ให้เกษตรกรเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ลุ่มก่อน เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยวก็จะถึงปลายฤดูฝนที่คาดว่าจะมีฝนตกมาในปริมาณมาก